สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้รถแห่กับมาฮอดแล้ว แล้วก็
มันหลายหลอดแท้พ่อ
รถสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อุ้ยพ่อมันหลายหลอดค่ะเลย
มาฮอดแล้วคันหนึ่งครับพี่น้อง
ต้องบ่น่าตื่นเลย
เนี่ย
ตื่นมาแล้วก็โง่โลด
เอา
ก็มันมีหลายหลอดอีหลีแม่หนูบ่เคยเห็น
เออกับมันมีหลายหลอดก็หลายหลอดตัว สิมาห้องว้ายๆเฮ็ดหยัง
เอามันตื่นเต้นด้วยของใหญ่ๆเนาะ
ธรรมดาแหละพอแต่ของหน่อย พอของใหญ่ๆแล้วตื่นเต้นเนาะ
มันใหญ่อีหลีเด้บ่เคยเห็นรถแห่ใหญ่ขนาดนี้น่ะเบิ่ง อุ้ยมันใหญ่แท้วะ
ตื่นมาแล้วก็โพดโพ
พ่อเบิ่งมันมีหลายหลายหลอดน่ะพ่อ มึงหัวมันเบิ่งเออเย็น
เอ้ยหัว
เอาสำหรับญาติพี่น้องนะครับ
ใหญ่ๆนี่แต่บ่เคยพอเนาะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอารถ
มีหนึ่งคันแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว เอาเจ้าหน้าที่จัดระเบียบจะน้อยหนึ่งนะครับ ฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ปพลด้วยนะครับจัดรถด้วยนะครับ
ธรรมดาเลยพี่น้องพอแล้วหักเขาเนาะแล้วก็เลยแบบ การเฮาจักน้อยเราอยากแบบมีคนมาจีบจังซี่นะอยากลูกใครออก
เอารถแห่จอดไว้ฮะ
แกะกันซีนมันเถอะ
อ้าวพี่น้องครับ
รถแห่จอดนะ
ทีมงานเรามาแล้วนะครับ
รถที่งานเอาไปเขาไปพุ่นนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ทีมงานมาแล้วค่ะพี่น้องนั่นเด้สองคัน
รถที่งานเขาไปจะไปตรงไปเลย
ทีมงานสาวน้อยมาถึงแล้วค่ะพี่น้องสองคัน
นะครับ เอารถที่งานสาวน้อยเพียงเพียงเขาแล้วเขาไปฟังจะไม่ตรงตะวัน ฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ปพล นะครับ
พ่อจะเพิ่งเคลียร์รถออก
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ
รถกับพึ่งเขี้ยวอ่ะ ค่ะพี่น้อง
แล้วรถเฮีย
เอารถเหี้ยหัวคือโยก
ไม่มีที่มองจอดนะครับจอดอยู่ก็มีนะ
มันก็หัวสั่นแท้ เอา
เอา ว่าเป็นแต่หัวรุดออก
หัวสั่นจังเถอะ ไม่ว่ามันหมดแดด
เอาจอดห่างกันได้นะครับ
ครับพี่น้อง
สอยดาวนำดี
ไปเขายามไปทางหุ่นจังไรวะ
ทีมงานของ
ทางศาลาค่ะพี่น้อง
โอดิโอหน่วยที่3 มหาสารคาม
คือว่ามีโลกข้างโลกข้างน้องโอ้ของมัก
นะครับ ลูกหลานบ้านโฮล่ะ
ยางรอกับน้องเบียร์ค่ะพี่น้องมื้อนี้
ผู้ออกมาออกแบบมาเท่าแม็ก
ปอมแปมนอนแล้ว
นะครับลูกไส้ของ
กาปอมแปมคือกาตอนแรกค่ะพี่น้องแล้วก็เช้า
ท่านพระเยสวัย นะครับ ทีมงาน รุ่นแห่ นะ ใบปอวีมิตรใบซ่า
<laughs> เบียร์ใบปอมาพี่มีแต่ใบซ่ามาละ
เอาพี่น้องเด้อลุงท่าน
ใบปอมาพี่มีแต่ใบซ่ามาละที่
หน้ามันมาเด้อผู้ได้จะกินลุงท่าน
แพ้แล้วมา โอ้ย
เอามา
นี่เด้อครับพี่น้องนะไอ้ผู้ชมที่พี่น้องถามหา
เอาทุกคนทุกท่านนะครับเชิญเลยนะครับโรงทานเรามีนะครับ เอามีน้ำพี่น้องไอ้พี่น้องกินนะครับก็ขึ้นเจดีย์เมืองที่งานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฟ้ามีซอยดุงซอยดาว
นะครับ ถือว่าวันนี้เป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟ ของพี่น้องชาวตำบลยางนะครับ ฉะนั้นแล้วกลับมาเด้อพี่น้องเด้อก็ยุ่งจะค่อยแห้งแล้ว
เอ้ยขอยอยากได้โคก
ไปจับบังหุมเหมือนแนวสิ
โคกไหม
พี่น้อง สอยดาว โอ้บ่เดี๋ยวมันมาเนาะพี่น้อง สอยดาวก็ซ้ำมารวมทำบุญเขาก็สิได้ทำบุญไปนำ
เอาไว้ที่อยากที่จะรถจะเปิดให้ที่เรา
อันนี้เก็บบัตรบ่เนาะ
บัตรคือที่ผมบอกกันเนี่ย
เป็นงานฟรีหรืองานเก็บบัตรเนาะ ถามกัน
บัตรละร้อย
เก็บบัตรเด้อพี่น้องบัตรละ100 บัตรผ่านเข้าประตูบัตรละ100
บัตรละร้อย
บาท ไปทีมงาน มาให้กำลังใจทีมงานกันหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง
เอา
ลงท่านหลายคักค่ะพี่น้อง
กิน นั่น <laughs> โอ้ย อยากคิดว่าท่าน อันกินของลงท่านแล้วมาสอยดาวได้เด้อว่าที่ว่าวางสิแล้วไม่คิดว่าท่าน <laughs> บอกผู้เดียวต้องมาเศร้าของง่ายพอที่กินของเศร้าพอที่กิน
นี่ล่ะพี่น้องเสียงโฆษกที่พี่น้องถามหาว่าโอ้ยเพิ่นเป็น
สายไปสายมาสายเปียสายย่อนะครับ
เพิ่นเป็นหน้าตาจังไดเนาะเพิ่นคือลิ้นพันกันเนาะ
เอาพี่น้องเฮา
ไปจะเบิ่งลักษณะกัน
อีกพอดุลนะครับ
แม่นพี่น้อง
หลังจากนี้แล้ว ถวายต้นดอกเงินแล้วถวายต้นดอกป้าแล้ว เอาจะไปร่วมกันแห่ขบวน เปลี่ยนมือเด้อผู้นี้มาฟันมาย้อนอันนี้ที่เศร้าบอกอีกจะหน่อย เศร้าบอก ไป แจ้งตัวเพื่อนเนี่ย
เออ <laughs> ลงทันหลายหลายพี่น้อง
เฮ็ดได้คนเดียว
มีแต่เพิ่นประกาศให้มาเอาบ่มีอันคนมาเอากันหน่อยเนาะ
กับฝากประชาสัมพันธ์หาพี่น้องน้ำเนี่ยนะครับ
แต่ว่าของกินเพิ่นหลายค่ะพี่น้อง
ห้ามกินเหล้าในวัด บอกกันเราใช้ขวดน้ำมาได้อยู่ เอาไปเอาขวดมา
ห้ามนำขวด
เอาใช้ขวดน้ำมาก็ได้
แอลกอฮอล์เข้าสถานที่แต่ใส่ขวดน้ำมาได้ค่ะพี่น้อง
วัดเราบ่ทันจบ
ใส่ขวดน้ำมาได้เด้อ
ท่าน อบต
หัวกันเองเนอะ
ท่านอบตใส่เรื่องมาบอกไม่สวยกว่า ท่านอบตนะครับ เชิญ
เอาบัดนี้พออบตพี่น้อง
มาท่านนี้บาทนะ
พออบตเฮา
ตาย หาตัวไฟบาทกันไม่ไหวหรอก ท่านอบตนะครับ
ยามไปแล้ว แล้วก็สิแล้วบอกอีกได้เหมือน
เมื่อยบ่
กินน้ำจ้ากินน้ำ โอ้ยคนบอกเลย เงียบเลยแม่
คันเราบ่บอกกับบ่ม่วนดิ
เนี่ย อันเราบอก
เอาพ่อบอกไม่แม่พ่อจังอัน <laughs> มันสิเงียบโพด
นั่น
โอ้ยเพิ่นเลยได้เปิดเพลงซ้ำบาดนี่ไปจังได๋ล่ะนี้แม่เฮา เอาพี่น้องรถคันที่3เข้ามาแล้วค่ะบัดนี้โอ้ย อันเพลงกับเพลงดีเขาเสีย คันช่วงใดขาดหายไปก็แสดงว่า ติดลิขสิทธิ์แล้วพี่น้องเลยตัดออก โอ้ยฟังนั่นต้นดอกเงินเพิ่นกำลังสิแห่ต้นดอกเงินค่ะพี่น้อง เราไปดูบรรยากาศหน้าวัดก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ร้านค้าร้านขายรถบัสเข้ามาแล้วพี่น้องรถบัสมาถึงแล้ว รถบัสเข้ามาหอดแล้วค่ะพี่น้อง หน้าวัดเพิ่นก็ร่มรื่นค่ะพี่น้องมื้อนี้ฮ่มไม้หลายแต่ว่า บรรยากาศก็เป็นอ้าวๆลมบ่ค่อยพัดค่ะพี่น้อง แต่ฮ่มไม้ก็หลายอยู่ค่ะพี่น้อง รถบัสเข้ามาแล้ว คันที่หนึ่งผ่านไปค่ะพี่น้อง คันที่สองมาแล้วตามกันมาติดๆกับพี่น้องสุดยอด ทีมงานเรา มาถึงเป็นที่เรียบร้อย ร้านค้าร้านขายโอ้ผู้ใดอยากตำมะขามก็มีนะพี่น้องตำมะขามตำกล้วย มาแล้ว รถหกล้อทีมงานเราก็ตามกันมาดีๆโอ้รถอันนี้รถไอซิดกับพี่น้อง ซอกุ้ง เบียร์คือบ่ซื้อเฮ็ดไปแกงเนาะ
มาข่อยขี่มาสันสามตลาดข่อยจังได้เฮ็ดเพาะ
อิหยังก่อ
มันข่อยขี่อยู่สามตลาดนี่แหล้วข่อยจังได้เฮ็ดเพาะ
อ่อนบ่
อ่อนอยู่มื้อนี้ว่าสิแวะซื้ออยู่ช่องสามหมอนล่ะข่อยรับก่อน ข่อยลืมบอกโซเฟอร์ข่อยไว้
เออเฮาสิมาแกงกินโอ้อันนี้วันนี้เพิ่นก็แพงอยู่นะพี่น้อง บ่ได้เอาเงินมาเนาะ ไปพี่น้องมานี่ พอรถบัสมาก็ครึกครื้นค่ะพี่น้อง โอ้หม้องอยู่หม้องเซาหลายค่ะพี่น้อง ฝั่งทางนั้นก็สิเป็น แม่ แม่เพิ่น กินส้มตำบ่คะแม่
ส้มตำเด็กหน่อย
ฮะ
ส้มตำเด็ก
ไม่ใส่พริก พี่ส้มตำ อันนี้ก็สิเป็นหม้องอยู่หม้องเซาทีมงานหาแดกดากพี่น้อง รถพ่อกรรชัยรถพี่ฮอตดี้รถป๋อมแป๋ม ปักหลักจอดนอนอยู่ตรง ศาลปู่ค่ะพี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดอยากมาหาก็ มาหาได้ที่จุดนี้ค่ะพี่น้อง รถทางเพิ่นกับรถน้องเดีย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ